อาร์ ซี ตัวนี้นะครับ เครื่อง สามเก้าศูนย์ เหมือนกันครับแต่เป็นตัวสปอร์ต ตัวนี้จะก้มๆหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ราคาครับ ตอนนี้กระโดดเหลืออยู่
KTM
หนึ่งเก้าเก้า เองครับ
รถโหดมากครับราคา
นะมีลูกค้าหลายท่าน Duke ตัวนี้นะเครื่องเจ็ดเก้าศูนย์
สามแสนเก้านะครับ
โหมดการขี่ปรับได้ สี่ โหมดครับ
สี่โหมดนะครับ
มีโหมด street โหมด track โหมดสปอร์ต แล้วก็โหมด rain เมื่อวานซืนมาเจอโหมดสปอร์ต บอกว่ามันโดดไปคุมยาก
อืม
วันนี้มาขี่โหมด street ครับ บอกโอ้ smooth มากขี่ง่ายชอบเลย
สมมติ เดี๋ยวเราต้องลองหกแสนเหลือสามเก้าร้อยสามเก้านะครับลดไปเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะ แล้วก็ค่าบำรุงรักษาสองปีหรือสองหมื่นสามพันโล
นะครับ ฟรีทุกอย่างครับ service สุดจริงๆครับ
กันนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายของการทดสอบครับจะเป็นนักเรียนนะเริ่มอยู่ได้ที่หน้าจอกว้างครับ
เป็นแฮนด์ไฟฟ้าหมดเลยนะครับของ KTM
เครื่องเดิมๆหมดหลายๆคนบอกว่าเปลี่ยนท่อหรือเปล่า
ทุกตัวนะครับไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ
เดี๋ยวบาจาจะจอด สี่ คันครับ KTM จะจอด ห้า คัน หนึ่งรุ่นครับ ขี่ สาม รอบนะเฉพาะผู้ที่ทดสอบขับขี่ในสนามนี้กับเมืองทองธานี ช่วงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้ามียอดไลค์ยอดแชร์นะฮะหลังจากโพสต์มากที่สุด บริษัทบูมมอบรถคันนี้ให้หนึ่งคัน
โอ้ครับวันนี้เราจะมาทดสอบเจ้า
นะครับ
Duke เจ็ดเก้าศูนย์นะครับของ KTM นะครับวันนี้เราอยากรู้ว่ารถตรงนี้นะครับสองสูบนี่มันแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับตัวนี้ แต่ก็อยากครั้งหนึ่งไม่เคยทดสอบรถตัว Duke เจ็ดเก้าศูนย์ของ KTM นะครับไม่เคยสักรุ่นเลยนะของ KTM จะมาลองตัวนี้ตัวแรกนะครับอันนี้เป็นสนามที่ทะเลสาบเมืองทองนะครับไปเดี๋ยวเราไปรอทดสอบกันนะครับอยากรู้ว่าสองสูบนะครับมันแรงขนาดไหนนะครับตัวนี้ ก็ตัวนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราปรับโหมด Race นะครับคือแรงสุดนะครับแล้วก็ ปิด ทุกอย่างนะครับรถก็ค่อนข้างเบานะครับเบามากถ้าเทียบกับเจ็ดร้อยซีซีแล้วก็ ไม่สูงนะครับตรงนี้ขาถึงสองข้างนะครับไปปลายนะครับสบายมากครับประคองตัว สตาร์ทเลยนะ เปิดกุญแจกันนะครับ โหเสียง เสียงโคตรดุเลย เสียงดุมาก ไปได้เลยปะ โอ้ยแม่งแค่สัมผัสแรกก็รู้แล้ว ว่ามันดีดมากเลยครับกลัวติดใจมากเลยครับ เดี๋ยวรอบแรกเราคงขี่ช้าๆก่อนนะครับ โอ้โหแม่งมันนุ่มๆแล้วมันก็พุ่งนะครับ โอ้ยแม่งโคตรแรงเลยอะ เชดเข้าใจความรู้สึกสองเสียงมันนุ่มนะครับเสียงมันนุ่มเหมือนแต่ไม่เหมือนเสียงสองสูบนะครับตรงนี้อ๋อ โหมันแรงมากเลยครับ อันนี้เป็นทางซิกแซกนะครับ โหโคตรแรงครับ เฮ้ยแม่ง feeling แม่งได้ว่ะ โอ้โห ใช้ได้เลยว่ะ เดี๋ยวลองตรงนี้อีกทีหนึ่ง โหโคตรพุ่งเลยยังไม่ทันบิดสุดเลยครับ เฮ้ยชอบว่ะ น่าสักคันนะเนี่ย ก็พื้นแพ็คค่อนข้างก่อนนะครับตรงนี้ เกียร์หนึ่งนี่คงไม่ไม่พ้นนะครับตรงนี้ เดี๋ยวลองกันนะครับว่าดูดีขนาดนี้เอาใหม่นะครับ โหโคตรพุ่งครับ มันยังไม่สุดอ่ะคือทางมันสั้นมากครับ โอ้โหก็โช้คค่อนข้างโอเคนะครับไม่กระแทกแรงเลยนะครับตัวนี้ โอ้การ balance รถค่อนข้างดีนะครับ คลัตช์มันนุ่มมากครับผมชอบตรงคลัตช์นั่นแหละครับนุ่ม แล้วก็เดี๋ยวรอจังหวะนิดนึง ลองนะครับ ล้อลอยเลยครับโอ้โหม้าพยศจริงๆครับ เบา <laughs> น้องบอกให้เบานะครับตรงนี้ ลอยเลยครับลอย โอ้โหแม่งเบรกแทบไม่ทัน เฮ้ยมันขี่สนุกมากครับคือถ้าขี่บนถนนนี่น่าจะสนุกจริงๆครับออกทริปอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหแรงจริงๆครับ แรงจับใจเลยครับ หมดแล้วครับโอ้โห อยากไป test ข้างนอกว่ะโคตรแรงเลย โอ้โหแม่งก็ feeling นะครับคือน้ำหนักมันเบาครับแล้วก็ รถมันบิดคันเร่งไฟฟ้านี่ค่อนข้างนุ่มนะครับตัวนี้แล้วก็ balance รถค่อนข้างดีครับแล้วก็เวลากระแทกคันเร่งนี่ได้ใจจริงๆครับ ต้องบอกว่าได้ใจมากครับ โอ้โดยรวมครับก็ถือว่า ชอบนะครับเอาจริงๆ รู้สึกมันดีดมันเหมือนม้าพยศจริงๆนะครับตัวนี้ก็ หนึ่งคือน้ำหนักเบาแล้วก็การเข้าโค้งนี่ก็รู้สึกว่าคล่องคล่องตัวนะครับ แล้วก็ balance รถค่อนข้างดีครับเวลาเรากระแทกเนินนี่ก็โช้คซับแรงได้ดีมากครับตัวนี้ ถ้าหนึ่งสองเก้าศูนย์นี่จะขนาดไหนวะเนี่ยโอ้โหสุดจริงๆครับอยากมีอีกสักคันเลยนะครับตอนนี้ ต้องขอบคุณทางบริษัทรูมนะครับและ KTM มากนะครับที่ได้ให้ทดสอบรถนะครับ เดี๋ยวเรารอสามเก้าศูนย์ตอนนี้ยามาฮ่าใช่ปะ
ใช่ครับเดี๋ยวรอรอบ
ได้ได้ครับ